สวัสดีครับพ่อเสริฐครับผ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
ม
ครับอ่าคนมีโชคความด้วยพันธมิตร
ะ
ครับ ทีมงานพันธมิตรครับมือนี้
อืมทีมงานพันธมิตร
ค่ะ
ยังขาดผู้ใดล่ะเนี่ย
หลายหลาย
หลายหลายอยู่
เออขาด
อยู่ค่ะ
ขาดไอ้
ป้าดงเฮงไปขายยาง
ปลาปลาดงแห้ง
ครับ ฟังพระด้วยไปพาลูกไปเตะฟุตบอลมั้ง
เออ งวดนี้มันมันอันปะอุมาแทนบ่
ครับ
แม่น
อืม
อ้าวป้าอูก็มาอยู่บ่เซาอยู่ล่ะค่ะ
อืม
เจ๊อุพาเฮง
ค่ะ
วันนี้จักสิพาว่าพาคงสุดท้ายที่ครับ
ผ้าคือเก่า
พาคือเก่า
พ่อบาท
ผ้าคือเก่าน่ะโค้งสุดท้ายก็เอาชุดเดิมบ่บ่บ่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าสิเพิ่มแต่เลขอ่าเลขหูแว่วกับเลขรถเท่านั้น
พาคือเก่า ครับให้กันมา
เลขเลขบ่เปลี่ยนเลขบ่เปลี่ยน
เลขบ่เปลี่ยนแต่ว่ามื้อนี้สิแบบเน้นๆเลย
บ่เปลี่ยน อืมบ่เปลี่ยน
นะครับมื้อนี้ประเสริฐสิเน้นๆอยู่ใส่นะครับผมมาจัดไว้
อ่ะเขียนรถเขียนเลยเขียนเลยเอาตัวเลขชุดเก่านั่นน่ะเขียนเอาเลย
ครับ
เขียนรถอ่าเพราะว่าเลขบ่เปลี่ยนดอกเพราะว่าจะนี่ล่ะชุดเก่ามันน่ะเนี่ยเบิ่งชุดเก่าแล้วก็เฮาเน้นเอารถก็ทำเฮาเน้นไปแล้วล่ะตัวเลขน่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเน้นแบบคักๆเลยครับเพราะว่า
เออจะจะได้จะได้หางเดียวก็คือมันฟันไปรถแต่พอถือบอกว่าเลขบนน่ะอ่ามันมาหกงวดนี้
หกบ่พ่อ
เลขบนมาหกเลขล่างนี่พอเสร็จมันใจว่ามันสิมาศูนย์
นั่นเห็นบ่หกบนศูนย์ล่าง
อืม อืม
นะครับกันตัวหันโค้งสุดท้ายมันก็สิแขนเข้าไปอีกจังสี่ตัวใส่ละสมุดคมก็ได้
เลขแม่บ้านก็เข้ากับเลขพ่อเสริฐอยู่เพิ่นเพิ่นได้สองศูนย์แต่ของพ่อเสริฐมีมีศูนย์สองเลขล่าง
เอ๊ของ
พ่อเสิร์ชพ่อเสิร์ชพ่อเสิร์ช
เขียนแล้ว
นี่ของพ่อเสิร์ช
นี่เด้ของพ่อเสริฐเขียนไว้แล้ว
ใช่ไหมครับครับของเส้นหน่อย
นี่เด้
เอาเอาว่างไว้โหลดบาทนี้อ่าหกหกของผมมีไปมีแล้ว
ตัวตัวที่เน้นตัวที่เน้นไม่นี่พ่อเสือที่เน้นตัวนี้เด้อตัวเน้นไม่น่ะ
ศูนย์สามบ่พ่อ
แมนตัวเน้นไม่เต้นตัวนี้
สิเน้นเพิ่มศูนย์สามเนาะพ่อเนาะ
แมนเน้นเพิ่มสองสาม
ศูนย์หกยังเน้นคือเก่าบ่ครับ
อ่าคือเก่าเลขชุดเก่าเน้นคือเก่าแต่ว่าตัวเน้นเน้นก็เน้นเน้นเน้นแบบสุดๆเนี่ยคือพ่อเสือยิ่งไปที่ศูนย์หกกับศูนย์สามนั่นเลขเลขสามตัวนี่เป็นตัวเดิมก็ยังก็ยังเป็นศูนย์หนึ่งหกคือเก่าให้มันมันใจว่าเลขงวดนี้พ่อเสือมันใจว่าหลักหน่วยคือหกงวดเนี่ย
หลักหน่วยคือหกที่ครับ
แม่นหลักหน่วยคือหก
บนหกล่างศูนย์อ่าหกนี่แน่
ถ้าผู้ใดติดตามแนวทางอ่าลาวพัฒนากับห้าน้อยประเสริฐแบบตัววิ่งรูดนี่ผู้นั้นเอากระสอบใส่กันได้เลย
อืม เจ็ดแปด
จนจนว่าไอ้จนว่า เอฟ ซี ทะเลาะกันในกลุ่มทะเลาะอย่างที่ผู้หนึ่งผู้ถือห้าบาทไปไปโต้แย้งกับผู้ถือห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืมเอาบ่เป็นหยังดอกพ่อเพิ่นก็มีความ เมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อสร้างเพิ่นเถาะอันนั้น
เออ อ่ะ
<coughs> แนะแมงวันคือจับหกสองแปดบัดนี้
หกสองแปดเป็นไปได้
แมงวันทองพร้อมดิ
เป็นไปได้คือเก่าเพราะว่าว่า
โอ้บ่แม่นแมงวันทองแมงวันธรรมดา
ธรรมดามันแม่ได้มันหันหน้าใส่ศูนย์หกมันน่ะ
เอาบ่
มันหันหน้าใส่ศูนย์หกมือสิมือมันเขียนปั๊บปั๊บอยู่น่ะ
บ่
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อตี
เออนี่นะมือมันเขียนไว้อยู่น่ะ
แน่บนว่าสั้น
แน่
ศูนย์หกบนว่าสั้น
โอ้ย <laughs>
ยายมองบอกเสียดิ
อย่าว่าเด้ออย่าว่า
โอ
ยา
้
เด้อ
ยมองบอกเสียแล้วบ่หนีได้ป่ะเนี่ย
บนว่าสั้นมันว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวก็บินไปล่างเดี๋ยวเดี๋ยวก็บินไปล่าง
บนเด้อว่าสั้น ศูนย์หกบนว่าสั้น
เออ
มาจับมองบนแสดงว่าเลขพ่อเสริฐจะเข้าเน้นๆคือบนนี่นี่เนาะ
เป็นไปได้เพราะว่าแต่ว่าพอเสร็จมันมันใจแบบแบบเอ่อสุดๆก็คือมักมักเลขตัวศูนย์หกหกศูนย์นี่แหละเลขนะ
ครับ
อ่าแต่ว่าตัวศูนย์สามนี่กับตัวกับตัวศูนย์สองเนี่ยมันเป็นเลขต่อจากเลขอ่าถ้าจำได้ว่าเลขหนึ่งเก้ามันออกหนึ่งเก้าแล้วส่วนมากมันจะออกศูนย์สองบ่สองก็ศูนย์สอง
อื
แต่ว่าส่วนมากเนี่ย
อืม
ม
พูดถึงว่ามันบ่ไปตามแนวทางหรอกแต่ว่าแต่ว่าเป็นไปได้คืออ่าตัวศูนย์สองนี่
ครับ
สองศูนย์เนี่ยเป็นไปได้คือหลังจากงวดก่อนที่มันออกหนึ่งเก้าหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้ามา
ครับ
มันออกสองศูนย์แต่นี่มันออกเก้าหนึ่งมันอาจจะเป็นศูนย์สองก็ได้
อืม ก็ได้เนาะ
เออนั่นแหละ
เอาโค้งสุดท้ายเลขเป็นเลขชุดเดิมนะครับ
เออเลขชุดเดิม
แต่พอเสิร์ชเน้นๆเลยว่าหกบนแล้วพอเสิร์ชว่าหกจะอยู่หลักหน่วย
แมนหกอยู่หลักหน่วย
นะครับศูนย์ล่างว่าสั่น
อืมศูนย์ล่าง
ครับศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่างกับพ่อเสือกันเนี่ยให้กับอ่าศูนย์ล่างกับศูนย์สองกับศูนย์แปดอ่ะ
ครับถ้าจะเบิ้ลคือแปดแปด
แม่นถ้าจะเป็นคือแปดแปด
นะครับถ้าจะเบิ้ลคือแปดแปด
แต่ว่ามันมี มันมีเลขหูแววอยู่ที่บ้านเนี่ย
เลขหูแว่วว่ะพ่อ
อ่าเลขหูแววมีหูเลขหูแววคล้ายๆกับงวดที่พ่อเสือบอกกับคนมีโชคงวดก่อนๆที่ว่าหูแววน่ะ
ครับ
อ่าอ่าเขาเขาบอกว่าได้ยินแววๆว่าเก้าเจ็ดแล้วมันเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดสองว่าซั่น
เก้าเจ็ดเราจะเป็นเจ็ดสอง
เออเก้าเจ็ดเจ็ดสองมันว่าเก้าเจ็ดเจ็ดสองว่าซั่นน่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดสอง
เลขหูแว่วเก้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองก็มีพ่อนั่น
อืม นั่นแหละ
เจ็ดสองก็มีแล้ว
เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสองซั่น
นี่
อืม
เจ็ดสอง
อืมเพราะเลขบัดนี้มันทั้งเลขไอ้นั่นทั้งเลขรถมันโยงใยกันหมดเลขรถก็ห้าห้าสามหกเพราะเลขพ่อเสริฐเน้นหกอยู่แล้วก็คือว่าหกนี่น่าจะติด
ครับ
อาจจะเป็นสองหกก็ได้แต่ว่าแต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าสองหกประมาณน้ำกันว่าซั่น
อื
เพิ่นว่า
มสองหกก็อยู่ในนี่คือเก่าพ่อ
มีในนี้ก็
แต่ว่าอยู่ชุดล่างเนาะ
แม่น
อ่อนเนาะ
เฮาเฮาก็จะไปอั่นเชื่อมั่นไหลก็มันก็ตัวเน้นบ่หลายตัวก็กลับบนล่างนำตัวเน้นน่ะมันบ่หลายตัว
ครับ ครับ เลขหูแว่วเก้าเจ็ดเจ็ดสอง
แม่นเก้าเจ็ดเจ็ดสองเลขหูแว่ว
เลขหูแว่วมาเขียนไว้น้ำควันสัน
อืม
ให้ว่าเสียงกระซิบเหรอไปบอกง่ายๆ
แม่นแม่นแม่น
นะครับเสียงกระซิบนั่นล่ะ
แม่น คือคืองวดที่พ่อเสริฐไอ้อ่าบอกไอ้ อ่าบอกนายถือ อ่าสองหมื่นกว่าเนี่ยก็ ก็แบบนี้แหละบ่เห็นแบบนี้เสียงเขาโสกัน เสียงเขาโสกัน ไอ้งวดที่ว่ามันออกไอ้ อิหยังน้อ ตอนอยู่ตอนอยู่บ่สวรรค์หยังเนาะ นั่นนายถือตั้งสองสามหมื่น เรียกหูแว่วกัน
เก้าเจ็ดเจ็ดสอง
หกสองบ่แม่น
น่าจะเป็นสามเก้านะที่ว่างวดที่เพิ่นถือสามเก้าเนี่ยเจ็ดสามเก้านั่น
ครับ
ที่ว่าเห็นเห็นเฮลิคอปเตอร์ลงมาน่ะ
อ่ะบัดนี้เนี่ย บัดนี้ งวดนี้ก็มีเลขฝากแม่บ้านพ่อเสริฐนำ
อ่า
โอ้ย
ฝากคนไปรถว่าพอเลข
นะครับเลขเลขฝากนะครับ
เลขเพิ่นมันหน่อยตัว มันหน่อยตัวแล้วมันก็มีความใกล้เคียง อ่าถือว่างวดก่อนเราก็วิเคราะห์ไปอยู่แต่เฮาบ่อันนั้น
โอ้สองศูนย์สองสองศูนย์มีอยู่ในเลขพ่อเสริฐแล้วว่าเป็นหยังกระสันเอาได้นี่รถ
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เจ็ดสองก็มีแล้วเนาะ
อืม
แมน
ของข่อยมีตัวเดียวเท่านั้นแหละคือสองเจ็ดอันสองศูนย์เท่านั้นแหละ
อืม
สองศูนย์เอาเพราะฉะนั้นผมสิวงคักๆศูนย์สองสองศูนย์
อืมอยู่ในนี้แล้ว
อยู่ในนี่แล้วอยู่ในนี่แล้ว นะครับฟันว่าพระมาบอก นะครับ
มัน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 บอก
งวดก่อนเฮางวดก่อนคันเฮาเฮาบ่ตีไปซื้อไอ้ไอ้ที่ว่าไอ้หยังก่อนที่ว่าผู้เฒ่าดำๆมาบอกเราน่ะเฮาบ่ตีผู้เฒ่าเป็นเก้าเฮาว่าเฮาเอาแต่ตัวเลขเลย
ครับ ครับที่เพิ่นบอกอ่าหกเจ็ดเนาะ
นั่นแม่น
เพิ่นบอกหกเจ็ด
อืม
มันบอกอ่ามันออกเก้าเจ็ดตีลังกา
แม่น แม่น
นะครับเนาะ
เฮาเฮาก็ว่าอยู่หกกับเก้าบ่เป็นตัวเดียวกันบ่วะ
ครับ บัดนี้งวดนี้ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดสองศูนย์อ่าเจ็ดสองศูนย์
อืมอืม อืม
ก็อันพาเพิ่นมามาบอกเลยล่ะ
เจ็ดสองศูนย์สิเป็นเจ็ดสองหรือจะเป็นสองศูนย์กับบ่ฮู้คือกันลองเบิ่งครับเพราะว่ามันก็อยู่ในเลขชุดของประเสริฐ ทั้งหมดแล้วทั้งศูนย์สองทั้งเจ็ดสองสำหรับอ่าเลขความฝันของแม่บ้านประเสริฐนะครับเนาะ มาทางเดียวกัน
อ่าสำหรับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าเลขหลายตัวก็ ยิ่งเม็ดเดียวแล้วก็ได้คือหกศูนย์ศูนย์หกปอตัวเดียวเลยก็ได้
ครับ
เบ้
อืม
ย
เม็ดเดียวศูนย์หกหกศูนย์เอาเลย
แม่นถ้า เอฟ ซี ที่ที่ว่าเลขหลายตัวน่ะ
ครับ
บักม่วงบักแตงบักแฟงบักอือบักปูหรือปูชีบักขาวน่ะ
ครับผม
เออ
เราอีเดี๋ยวต้องบอก
<laughs> ถ้าลอยตัวก็เอาแต่ตัวเน้นน่ะละนะครับเนาะ
อ่าตัวตัวเน้นน่ะนะ เห็นบ่พอเสริฐเนี่ยเล่าพัฒนาให้
บาทนี้
สองสองออกบ่ซั่น
พ่อเสือครับ ศูนย์สามนี่เป็นไปเป็นมาจังไดคือได้มาเน้นรอบนี้
อ่าศูนย์สามนี่
ครับ
เป็นไปจังไดแต่ตามสถิติมันแล้วอ่าเลขออกเกี่ยวกับหลักเก้าอ่ะมันจะมาหลักศูนย์แล้วตัวที่มันเคยออกมันก็เคยออกศูนย์สามนี่แหละ
ครับ อื
เลขที่เคยออกซื่อๆ
ม
เลขตัวที่เคยออกแล้วมันก็มายกมันก็มาเกี่ยวกับสูตรพอเสริฐที่เก่าเพราะเลขพอเสริฐมัน
ครับ
มันมาทั้งสี่ตามคำนวณมาทั้งสี่
ครับ
คือบอกว่าง่ายๆว่าเลขงวดนี่นะพอเสริฐว่าศูนย์นี่น่าจะเห็น แต่ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างแต่ว่าพอเสริฐมันจะว่าศูนย์จะไปล่างหกจะมาบน
ครับ
ถ้ามันกอดข้อกันคือจะมาศูนย์หกบนจังซี่แหม
ครับ
อ่าศูนย์หนึ่งหกจังซี่
ครับ
จะมาบน ก็คือคือบ่เปลี่ยนคำบอกก็คือศูนย์หนึ่งหกเนี่ยคือตัวยืนเลยแหละ
ครับ
ตัวยืนหรือว่ามันจะเป็นออกตัวที่พ่อเสริฐเน้นงวดที่แล้วศูนย์หกหก
ครับ
นี่ก็เป็นไปได้คือกัน
ครับ
เพราะว่าเลขเลขตัวนี้มันบ่ทันออก
อืม
เพราะพ่อเสริฐมั่นใจคักงวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
ศูนย์หกหกนะ
เอาก็ชัดเจนโค้งสุดท้ายพ่อเสริฐนะครับ สามตัวเน้นเม็ดเดียวเลย ศูนย์หนึ่งหก ส่วนบนนะครับ จากก้อนนั้นพ่อเสริฐวง ศูนย์หก หรือเน้น ศูนย์หก ไว้ให้ เป็นตัวเน้นที่สุด
อืม
รอบนี้เพิ่ม ศูนย์สาม มานะครับ เพิ่ม ศูนย์สาม มาอีกเม็ดหนึ่ง ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ อ่า งบน้อยก็เอาแค่ตัวที่เน้นให้
อ่างบน้อยเอาแต่ตัวที่เน้นให้
ครับ ล่าง เน้นก้อนนั้นเน้น ศูนย์สอง ไว้นะครับ ถ้าเบิ้ลคือ แปดแปด มานี่พ่อเสริฐว่า แปดศูนย์ อีกตัวหนึ่ง
อ่าสำหรับ เอฟ ซี สายรูด เอฟ ซี สายรูดก็เสก็อยากให้รูดหกไว้
ดูดหกลงมา
อ่าสายรูดรูดหกไว้แล้วก็รูดลักหน่วยพร้อม
ครับ
รูดลักหน่วยพร้อมหก
เสียงกระซิบ เจ็ดเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสอง นี่ครับ
คล้ายๆกับว่าไอ้ที่เป็นแบบว่าเลขออกเก้าเจ็ดแล้วออกเจ็ดสองเนอะเป็นลักษณะนี้แม้แต่ว่าหังหังบริเสียงบอกแม้แต่ว่านี้แต่ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดสองมาสิ
ครับ
เออแม่นอยู่คือเห็นอยู่ก่อนแล้วว่าสามตัวน่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดสอง
อืมนี่แต่ว่าเก้าเจ็ดเจ็ดสอง
ครับ เสียงกระซิบมาบ่ได้นอนหลับเด้อครับ
แต่บัดที่นี่ความฝันมาเนี่ยมือมือก่อนว่าวันศีลฝันว่าเป็นไปในพ่อเขาเจ้าเลี้ยงสร้างเป็นหมู่เลย
บ่
โอ้ยวางสันลำบาก
เขาเจ้าเลี้ยงสร้างเป็นหมู่เลย
เลี่ยงสร้าง
อืมเนี่ยเขาเจ้าเลี้ยงสร้างเป็นหมู่เลยสร้างกับไม่หยอกเข้าพร้อมสร้างไม่หยอกเข้าพร้อมสร้างก็แสดงมามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีกันทั้งฝันเกี่ยวกับสร้างกับหยังก็เลย
ครับ
แต่ถ้าว่าบางคนเขาจะว่าถ้าฝันเห็นสร้างกับเขาจะเอิ้นว่าอ่าให้เว้าเว้านายท่านขวัญว่าท่านบอกเขาเจ้าว่านะบางคนบอกพื้นอ่าถ้าตามคำโบราณเพิ่นว่าว่า
อ๋อ ครับ
แต่เฮาบ่ไปยึดตีตรงนั้นดอก
ครับ
ตีตีเจ็ดกับเจ็ดมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วไอ้สร้างเป็นเจ็ดเป็นเก้าอยู่แล้วล่ะ
ครับ เก้าอย่างเดียวนี่คันผมตีสร้างครับ
เออ อ่าสร้าง
บ่แม่นสร้างบ่แม่นเก่า
สร้างนี่สร้างสมัยเขาจะตีเป็นเจ็ดเด้
บ่เพิ่นตีเจ็ดเจ็ดจ้ะ
เป็นเจ็ดได้สร้าง
อืม
คือคืองวดที่อ่างวดที่พ่อเสริฐไอ้ไอ้ยังก่อนที่คนมีโชคถามว่าไอ้
เพราะว่าพ่อใหญ่มี สร้างมาพอเห็นพ่อใหญ่มีเราเต็ดเป็นสี่มันบ่หลายแล้วมันสิเป็นเจ็ดเจ็ด
ไอ้ที่มันออกกัน อ่า
ครับ
บ่มีหรอกสร้าง
ก็บ่ต้องลังเลดอกค่ะคือพ่อเสริฐบอกแล้วว่า
เอา
เอาเลย
งวดนี้พ่อเสริฐมั่นใจว่าศูนย์กับหกนั่นล่ะเลขน่ะ
ครับ
อ่าประตูเดียวก็คือยิ่งไปโลดหกศูนย์ศูนย์หกเป็นไปได้สูงสุด
ครับ
อ่าเป็นไปได้สูงสุดล่างก็ยิ่งไปโลดถ้าจะมาศูนย์ก็คือศูนย์แปดกับศูนย์สองนั่นแหละ
เอา ครับ
ศูนย์สองกันคนซื้ออยู่บ่เองจ้ะ
เอาลองเบิ่งแล้วพอเนาะจังไดกะโอ้สามตัวแตกอีกจักงวดแน่นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แน่นะ
แม่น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  คันสามตัวแตกก็แตกหนึ่งไอ้ศูนย์หนึ่งหกนี่แหละเพราะเลขตัวนี้ตอนที่พ่อเสริฐเรียนวีซ่าใหม่ตัวนี้แหละที่พ่อเสริฐปล่อยน่ะ
ครับ ครับศูนย์หนึ่งหก
ปั้นใส่เขียนใส่เตาเตาเผาอบเตาอบใหญ่ๆน่ะใหญ่ๆน่ะพ่อเสริฐเขียนเลยศูนย์หนึ่งหกออกมาสามตัวตรงๆเลยเลขตัวนี้แหละมันถึงน้ำห้อยเก่าบ่
ครับ อืม ศูนย์หนึ่งหกดิ เอา
อ่าแล้วก็ก็แจ้งข่าวให้ เอฟ ซี อ่าเอ่อทั่วทั่วทั่วโลกเฮาทั่วประเทศเฮานี่ล่ะ
ครับ
รู้ว่าไอ้ที่พวกอาจารย์พรประเสริฐเพิ่นทำนายไว้ว่าระหว่างเดือนธันวา เอฟ ซี จะมีโชคใหญ่ก็เพิ่นก็แจ้งตัวว่าแล้วว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงคือเพิ่นได้แนวทางลาวพัฒนาสองอาทิตย์ได้ไปแล้วครึ่งล้าน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริง
บ้าท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่าสิได้โชคใหญ่นี่ผมว่ามันสิใหญ่กว่านั้นอยู่เดะพ่อ
กะบ่เนี่ยเพิ่นก็
ผมว่ามันต้องหลักล้านเดะ
งวดงวดนี่เนี่ยที่ที่ปังๆถ้าออก
ครับ
แต่ถ้าว่าออกศูนย์หนึ่งหกนี่มีทันทีเลยแหละ
ครับ
มีทันทีเลยบ่เป็นคนมีโชคกับแม่นพ่อเสือละผู้นึง
<laughs>
แต่พ่อเสือบ่ซื้อหรอกว่าซื้อ
ครับ เอาบัดนี้พ่อเอา อันนี้ดิบัดนี้ มื้อนี้วันศุกร์ครับลาวพัฒนาบัดนี้แถมแถมแถมท้ายให้เอฟ
อ่าวัดศุกร์ลาวพัฒนา อ่าลาวพัฒนา
ซีจักหน่อยก่อน ให้ว่าหาหาทุนก่อน หาทุนก่อน
อ่าลาวพัฒนาถ้าผู้ใดตามพ่อเสริฐเซียนวิ่งรูดจะมีเงินในกระเป๋า
ครับ
อืมแต่เซียนเซียนโดดๆนี่ก็อยากมือแห้งแน่ได้มั่งรุดมั่งแหละแต่ว่า
ได้แล้วพ่อ
ลาวพัฒนา
ครับ
เอาเฉพาะตัวนี้แล้วเขาไม่ชมอย่าเปลี่ยวอะไรขึ้นมูเดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์มาว่าอีก
ครับ
ข้อยก็มานั่งข้อยก็มานั่งคิดตามสี่มื้อเลยเนี่ยข้อยฝัน
เอานี่คนไม่โชค
บ่บ่มักแท้เด็กตัวนี้น่ะ
เอาเฉพาะเอาเฉพาะตัวแต้มสี
อ้อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
มาให้ข้อยก็มาให้จังซั่นเนาะ
เอาเฉพาะตัวแต้มสีเลขสามตัวก็จัดไปสามหางนั่นนั่นสามหางเลขสามตัวละ
อันอันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อครับผม
ลาวพัฒนามื้อนี้พ่อเสริฐบอกเลยว่าผู้ใดผู้ใดหนีซีบ่ได้กินมื้อนี้
วันที่สิบห้า
อืม น่ะ เห็นบ่ เบิดเขตแล้ว
เมื่อยายนี่เรามีเงินเราโอ้ยเราได้เงินเป็นเป็นล้านเนาะ
ความร้อนสูง
ลาวพัฒนา วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับเด้อวิ่งลูดอ่าเด่นเก้ารองเจ็ดกันสี่วิ่งตัววิ่งลูดนี่เจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่
นะครับเจ็ดกับสี่
หลักหน่วยพ่อเสริฐฟันธงสี่มื้อนี้
หลักหน่วยฟันไปที่สี่
แมน
นะครับ หลักหน่วยฟันไปที่สี่
ฟันสี่ไปเลย เพราะฉะนั้นทักเกเบื้องเลขสามตัวพ่อเสริฐ
เออมันแก่
สี่สี่จับอยู่จักหม่องมื้อนี่
ครับ ครับ
แต่ว่าคันจะประมาทสามสี่กับสี่สี่น่ะมันอยู่ใกล้ๆกันน่ะ
หกสี่นี่อยู่บนหรืออยู่ล่างเนาะมีหกสี่บ่พ่อ
มันสิระเบิดของข้อย
หกสี่
อืม
หกสี่มีว่าหกสี่บ่มีมีแต่แต่มีแต่หกสี่สี่
ตัดออก
นั่งนอนลงสนาม
อ๋อ
มีแต่หกสี่สี่มื้อนี้นะ
ครับ
อันกับ
เพราะว่าเพราะเลขก็คือหลักหน่วยสี่ล่ะ
ครับ
ก็คือตามตัวโปรแกรมนะอ่าดูที่ตัวนี้ไอ้ดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ที่ตัววงกลม
ครับ
คือครึ่งวันที่แล้วที่พ่อเสือให้พ่อเสือมั่นใจสองสองแล้วก็สี่สอง
ครับ
มันออกสองสองกับสามสอง
ครับ
อ่าตัวที่มั่นใจเสี้ยนวิ่งรูดนี่ได้เต็มๆแล้วพ่อได้ก็ได้เพราะมันเข้าบนล่างมาหลายมือแล้ว
ครับ
เพิ่นแท้เพิ่นที่เป็นมา
อืม โอ้ เน้นเบิ้ลนี่มีสี่สี่มีเจ็ดเจ็ดสามสามสี่สี่เจ็ดเจ็ดสามสามนะพ่อถ้าเบิ้ลเก้าเก้าแปดแปดอุ้ยแปดแปดคือมีสองเทือบัดนี้พ่อ
ใช่
นี่ครับ
ก็นอน
ตัวนี้เก้าแปดได้พอ
อ๋อเก้าแปดป่ะครับ
เออตัวนี้เก้าแปดเด่นอืม
อืม
ตัวนี้เก้าแปด
ที่ตัวนั้น จังได๋ก็สิมีเฮ็ดเบิ่ง
เก้าแปดดิ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคัน
จังนี้เนาะว่าซั่นอัน
คันมันมาแปดมันบ่แปดแปดก็คือเก้าแปดโลด
ครับ
ซุมมันแม่ที่เรา
จะมาแปด
เอาสองตัวนะครับ มีสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้า
คำบอกเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจัง กันเนาะว่าซั่นดอก
แปดแปดเจ็ดแปดสองสี่
ทางคือ หลายก็เลยเฮ็ดหลายเนาะว่าซั่น
เก้าแปดเก้าเก้าสามสี่และเจ็ดเก้าแต่ว่าตัวที่เน้นก็คือตัวแรกเขียวๆไว้นะครับ ในส่วนบน
คือพอเสร็จพอเสร็จบอก เอฟ ซี ทางกลุ่มไลน์พอเสร็จบอกว่าถ้าทุนน้อยให้จัดสามหางนี่ข้างบนนี่
สี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้า
อ่านี่คือบนล่างพอเสร็จจัดให้เม็ดเดียวคือเก้าศูนย์
ทุนน้อยจัดไปล่างเก้าศูนย์
อ่าทุนอ่าทุนทุนหน่อย แมน
เนาะ
นะครับ ล่างเก้าศูนย์
มันมีโอกาสมื้อนี้ถ้าพอเสร็จ
ผมมันไปหยิบ
พอเสร็จวิเคราะห์ไปแล้วมีโอกาสถ้าจะมาสี่สี่นี่
อันอัน คำหมาก
สามหนึ่งนี่มาแน่นอน
แต่ท่านกอกยาง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่
อื ม
เพราะว่าแม่
หรือว่าหนึ่งสามสี่มีโอกาสมา
สาย
โอ้ไปนอน
ถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งมาเนี่ยนี่
ครับทันหนึ่งม่านบ่พอ
แมนถ้าหนึ่งมาก็คือสามหนึ่งสี่สี่แล้วล่ะ
สามหนึ่งสี่สี่สามหนึ่งสามสี่
อ่า แมนประมาณนี้
โอ
นอนยัง้มาเดียวนึง
ประมาณนี้
บ่มันก็อยู่นี่แหล้วนะแม่นี่ล่ะ
ครับ
นี่แหละนี่แหละเลขเล่า
ว่าอยากให้เรื่องแม่ใหญ่พ่อใหญ่เขาแน่เรียนอยู่พุ่น
ครับ ให้ว่ามือนี่ค่อนข้างที่จะเน้นเบิ้ลเติบอยู่ที่นี่พ่อ
เน้นเบิ้ลอยู่ถ้าหางบ่เป็น
ยากนำมันนี่แหละ
ก็คือมันมันโยงใยมากคือตามสูตรคำนวณแล้วมันเป็นเบิ้ล
ครับ
เป็นเบิ้ล
บ่
พอเลขเล่าเนี่ยครับมันได้เบิ้ลทั้งเสียมันเบิ้ลเมื่อนี้พอพอได้เบิ้ลทั้งบนทั้งล่างนะ
อืม
ว่ามัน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 สิเฮ็ดลบลบไปนั่นเด้
ครับ
เฮ็ดลบไปเจกีอาจารย์เขาเจ้าที่นั่นเด้
เขาเล่ากับเฮ็ดคือกันบ่เดี๋ยวนี้พ่อว่าวันแต่ไทย
โอ้ยจะว่าจะว่าเล่าแล้วเฮงเฮงคัก
บ่
อืม
ผมเลยนึกว่ามีแต่รัฐบาลไทย
เห็นบ่ห้าน้อยพอเสร็จเน้นมื้อนั้นน่ะศูนย์ศูนย์น่ะ
ครับ
มาเต็มๆบ่นั่นน่ะนั่นแหละ
อืม
มันนี่มันเป็นเลขล็อกนะ
ครับ
เขาก็ว่าเขาเจ้าบ่ได้ดอกมันกันทำมาหากินไผมันเขาเจ้าล็อกเขาก็เจงคือกันน่ะ
<laughs> เอาโอเคครับผมก็ชัดเจนทั้งแนวทางรัฐบาลไทยและแนวทางรัฐบาลลาวนะครับมื้อนี้ไปยามประเทศลาวเบิ่งก่อนมื้ออื่นจังค่อยมาลุ้นรัฐบาลไทย
เออ อ่า
เนาะพ่อเนาะ
แล้วแล้วแล้วไอ้งวดวันที่หนึ่งเออวันที่สามสิบอ่าสามสิบท่านว่าเนาะ
ครับ
อ่าแฟนแฟนแฟนของออมสินที่ตามพ่อเสือดีพ่อเด็กพ่อเสือออมสินนี่มาสองงวดติดแล้วก็บนล่างด้วย
ครับ
โอ้ออมสินมาออกสามสิบบ่พ่อ
แม่นก็ออกมันออกมันก็มันออกมือเดียวกันหรอ
ออกความมือเดียวกัน
มือเดียวกันแหละออมสินนะ
ครับ ออกมือเดียวกัน
ออกมือเดียวกัน
ครับ
เออแล้วแม่นแม่น
เขาก็สิ
ฮะ
มันออก
บ่ใช้
หกหก
แนวออกอันเดียวกันหั่นบ่
ให้ให้จับตามองว่าวันที่สามสิบพ่อเสือเน้นเลขตัวไหนให้ยิ่งใส่ออมสินนำเลยเพราะว่ามันเป็นจังสันงวดที่แล้วพ่อเสือเน้นหกหกยังกับคำนั่นล่ะงวดที่แล้วล่ะ
ศูนย์สี่
ไปไปทั้งทั้งบนทั้งล่าง
เอาเดี๋ยวให้มันผ่านวันที่สิบหกไปก่อนพอ <laughs> สามสิบหกจังว่ากันเนาะ
ค่ะ
<laughs> บัดนี้งวดนี้บ่มีปริศนาครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาบ่พ่อ
อ่าปริศนามีแต่พ่อเสือเอาไว้ทั้งเฮียนไม่ใช่บ่ว่าจำบ่ได้เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าปริศนามาอยู่แต่ว่า
ครับ
เอฟ ซี ก็ถามมาอยู่
ครับ
แต่พ่อเสือเพิ่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดสคริปต์ไว้ก็เลยบ่สามารถที่จำได้ว่าเป็นตัวไหน
อืม ให้ว่าจำบ่ได้ล่ะมันมันยาวจักหน่อยอยู่แม่นบ่พ่อโอ
แม่นมันยากมันจำบ่ได้คือเฮาก็บอกไปว่าแท้มันเว้าผิดเว้าเพี้ยนแล้วมันสิมันสิหลอกให้
้
เอฟ ซี ปวดหัวซื่อๆ
ครับ
ก็เอาเป็นเอาเอาเป็นว่าขอเป็นงวดหน้ากันแล้วกัน
ครับผม
อ่าเพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดสคริปต์ไว้
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันมันเป็นคล้ายๆกับโค้งพญาแต่เฮาเว้าบ่ตามช็อตที่เพิ่นให้มามันก็มันก็บ่ตรง
ครับ อืม
ต้องเฮ็ดแบบนั้น
เอาโอเคกะซั่นก็
ก็เอาเอาเลขหูแว่วน่ะไปแปลเอา
ครับ เลขหูแว่วไว้ไปเอาเจ็ดเอ้ยเก้าเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดเจ็ดสองเลขหูแว่วนะครับ
อืม ก็ก็เลขทะเบียนรถน่ะฝากไปเลขทะเบียนรถนั่นแหละ
โอ้ทะเบียนรถมาเสิร์ชลืมตัวล่ะ
อืม
งวดนั่นมันออกดิพ่อ
นั่นแหละ
เก้า
แม่น
งวดที่ผมมาเก้าห้าสามหกทะเบียนรถ
ห้าสามหก
อืม
เก้าห้าสามหก
อืมนั่นแหละ
แล้วข่อยบ่
เพราะว่า
นะครับลองเบิงหาเทือมี
เพราะว่า จับลอตเตอรี่ไว้
ท่านใดชอบ
มาจับลอตเตอรี่ไว้เพื่อมันบ่มาไอ้เกี่ยวกับรางวัล
ข่อยเกิดมาคันข่อยซื้อ ซื้อตัวเดียว บ่ซื้อเลย
ที่หนึ่งที่สองที่หยังกันมันก็
ครับ
บางเที่ยมาเลขท้ายเลขเลขหน้าก็เป็นไปได้สินะ
ครับ
ค่ะ
มาจับไว้
ครับ
พองวดก่อนเห็นบ่คนมีโชคมาน่ะโอ้พ่อผมมักศูนย์สาม สิบสี่ตัวเดียวยังเบาเนาะ
สิบสี่อยู่ทั้งหน้าอยู่ทั้งหลังคือพ่อ
ทั้งหน้า
สิบสี่อยู่ทั้งหน้าเนาะ
อ่าศูนย์สามอยู่หลัง
หนึ่งสี่ศูนย์สามเนาะ
แม่น
ผมก็ไปจับแต่ศูนย์สามหนึ่งสี่ว่าเอา
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
นะครับบัดนี้ทะเบียนใหม่มาแล้ว
มามาแล้วมาแล้ว
เก้าห้าสามหก
แม่น
นะครับอ่ะโอเคครับพ่อบัดนี้ก็ชัดเจนแล้ว อันนี้ก็คือสิรบกวนพ่อซ้ำนี้แล้วพ่อมือนี้ครับขอบคุณพ่อหลาย
ครับผมครับผม
ๆ ครับ
ครับผมอ่าร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ